ครับ สวัสดีครับผมน้องช้างนะครับฮาจิอาเมงเครื่องจักรกลกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้พามาดูรถขุดอีกแล้วนะครับเป็นตัว Kubota U40 รุ่น 5 นะครับเป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับเป็นรถสเปคเดียวกับตัวรถบ้านเรานะครับอะไหล่สามารถซื้อด้วยกันได้ 100% นะครับ ก็ตัวนี้มีความพิเศษก็คือ 1 ก็คือเรื่องราคา 2 ก็คือระบบนะครับคันนี้มาพร้อมระบบมาตรฐานนะครับคือเราไม่ได้มีการแต่งเติมอะไรเลย รถค่อนข้างสวยเลยนะครับคือสามารถเอาไปใช้งานได้เลยครับเคลียร์ของเหลวอะไรต่างๆรวมจะส่งให้ฟรีเรียบร้อยครับสเปคเดียวกับตัวป้ายแดงไทยครับเหมือนกันทุกอย่างครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวยี่ห้อ Kubota นะครับตัวอีกรอบนะครับเป็นรุ่น U40-5 นะครับเป็นตัวขนาด4ตันนะครับ คันนี้ผมส่งฟรีนะครับราคาอยู่ 400,000 กลาง ค่อนๆปลายๆครับกลางๆนะครับ รายละเอียดต่างๆก็คันนี้มีการสีเดิมทั้งคันเลยนะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆนะครับ มาพร้อมกับ แท็กยางครับแท็กยางสวยนะครับแท็กยางสวยเดิมแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับแท็กยางอ่ะราคาจะแพงกว่าแท็กเหล็กนะครับแต่ว่าเวลาเดินนะข้อดีของเขามีเยอะนะครับคือมันจะเดินเงียบนิ่งแล้วก็ไม่ค่อยสึกหรอนะครับ บูชอะไรต่างๆของแท็กยางยังสวยเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมบูชกลมสวยครับสเตอร์อะไรดีหมดนะครับรถค่อนข้าง มารายละเอียดเรียบร้อยครับคันนี้มาเป็น control สั้นนะครับระบบปั๊มนิ้วนะครับหน้าจอระบบ ไฟฟ้าไอตัวเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็นตัว บิดเร่งนะครับตัวเดียวกับตัวป้ายแดงไทยนะครับ รายละเอียดต่างๆก็จะเป็นอย่างในวิดีโอเลยนะครับสามารถขอรูปเพิ่มเติมอะไรที่ผมได้นะครับเบาะเป็นเบาะ หนังนะครับมีที่พังพิงหัวแล้วก็ มีช่องเก็บของใต้เบาะนะครับ control สั้นนะครับสามารถมี safety ด้วยปรับระดับได้ ก็พวกสายผลิตต่างๆก็ยังเป็นสายเดิมหมดทุกเส้นเลยนะครับเป็นสายเดิมหมดทุกเส้นเลยทุกอย่างเป็นของแท้หมดเลยนะครับรถไม่ได้มีการปรับแต่งนะครับ ดูสภาพครับแห้งๆเดิมๆเลยฮะ บูชสลักแน่นทุกจุดครับคันนี้รับประกันบูชสลักแน่นทุกจุดเสียงเครื่องอะไรปกตินิ่มมาก ยอมรับเลยคันนี้นิ่มจริงครับโอ้ คือแบบอยากให้ฟังเสียงมากๆเลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องยนต์กันนะเริ่มจากช่วงล่างก่อนนะครับดูระบบรั่วซึม ก็เนี่ยสีเฟรมอะไรก็ยังเป็นของเดิมหมดนะครับเนี่ยเห็นไหมพวกระบบต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นของเดิมหมดรถแห้งๆนะครับรถแห้งๆระบบเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับของ Kubota นะครับไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับเนี่ยเครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับ เครื่องไม่เคยรื้อแกะเลยรอย mark อะไรต่างๆอยู่ครบหมดสวยกิ๊บสเปคเดียวตัวป้ายแดงไทยนะครับอะไหล่เบิกศูนย์ได้หมดทุกตัวนะครับปั๊ม เป็นปั๊ม KYB นะครับตรงรุ่นนะครับ U40 รุ่น 5 นะครับ ของ Kubota นะพวกสายอะไรก็ยังเป็นสายแท้หมดนะครับ ฟอยล์หุ้มท่ออะไรยังไม่มีการขาดนะครับกรองอากาศสามารถเบิกศูนย์ได้หมดนะครับคันนี้ แล้วก็มีหม้อน้ำมีแผงอะไรต่างๆระบายความร้อนนะครับเป็นของเดิมแท้นะแบต จัดการเปลี่ยนใหม่ให้แล้วนะครับคันนี้แบตมีการเปลี่ยนใหม่ให้แล้ว เปลี่ยนใหม่ให้แล้วเปิดแบบปีกนกด้วยนะครับเนี่ย รถเปิดแบบปีกนกด้วยนะครับ รถเปิดแบบปีกนกด้วยนะครับเรื่องราคาผมลงรายละเอียดไว้ทางด้านล่างคลิปแล้วนะครับสามารถกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับเรื่องราคา ก็เปิดแบบปีกนกเลยนะครับคันนี้ พวกแพ control อะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพดีครับ สายแท้ทุกเส้นครับ ไม่เคยมีการเปลี่ยนมาเลยครับ รอยมงรอย mark อะไรอยู่ครบหมดนะครับเนี่ย สวยกิ๊บคันนี้ถือว่าสภาพดีมากนะครับ เดี๋ยวปิดให้ดูทรงรถกันก่อนนะครับว่าทรงรถเป็นยังไงนี่ทรงรถ U40-5 นะครับ รุ่นใหม่ สเปคเดียวตัวบ้านเรานะครับ สเปคเดียวตัวป้ายแดงบ้านเรานะครับ เป็นรถนำเข้าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองเข้ามาสอบถามดูได้นะครับคันนี้ผมส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ เอกสารอินวอยครับคันนี้ ขึ้นกรมขนส่งเรียบร้อยครับรถขึ้นกรมขนส่งเรียบร้อยเอกสารอินวอยครับ ราคาไม่แพงครับคันนี้ ไม่ถึง500,000 บาทครับ400,000ปลายๆส่งฟรีครับ รถสามารถเอาไป ทำงานได้เลยครับ เติมน้ำมันก็ลุยได้เลยครับ พวกแขนพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบูชสลักก็ยังเป็นบูชสลักแท้หมดเลยครับเนี่ย บูชสลักแท้อะไรต่างๆ แท้ boom arm ไม่มีแตกไม่มีปะนะครับ แท้ๆเลย แท้ๆเลยครับ ไฟส่องสว่างอะไรติดครบหมดนะครับ แผงแดนหน้าก็ยังโอเคนะครับ คือรถคันนี้มันเป็นรถแบบ รถนำเข้าญี่ปุ่นอ่ะ มันจะสภาพแบบเลี่ยมหน่อย แล้วก็พวกเครื่องยนต์อะไรต่างๆ ก็ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 100%ครับคันนี้สำหรับลูกค้าที่สนใจก็ลองเข้ามาสอบถามดูได้นะครับสำหรับคันนี้ก็ 400,000 ปลายๆครับพี่ส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับ สเปคเดียวตัวป้ายแดงครับ ขอบคุณมากครับ